It's the good memories that stay with you and gets people through their struggles.
ผ่านมาไม่นานหลังจากที่ Atlus นำเอาเวอร์ชัน Portable จากสมัย PSP มา remaster ขายให้กับเครื่อง gen ใหม่ๆ แต่ดูเหมือนจะเป็นแค่การเรียกน้ำย่อยให้กับอาหารจานหลัก ที่รอบนี้เป็นการรีเมคทุกอย่างใหม่หมด ที่หยิบเอาองค์ประกอบต่างๆ จากหลายๆเวอร์ชันพร้อมกับปรับปรุงใหม่ทำให้ไม่น่าแปลกที่แฟนๆ เห็นแล้วก็ยังอยากจะกลับมาเล่นอีก ก็มาดูกันว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน และจะเป็นอีกหนึ่งเกม jrpg จากซีรีส์ Persona ที่ยอดเยี่ยมอีกหรือเปล่า ใน Persona 3 Reload Review
But it's also the mistakes you made that haunt you forever.
เรื่องราวใน Persona 3 เริ่มขึ้นที่ตัวเอกที่เราจะต้องตั้งชื่อเอง ถูกย้ายมาเรียนยังโรงเรียนมัธยมเกโกคัน และค้นพบความลับของชั่วโมงที่ 25 หรือ The Dark Hour ที่จะมีแค่ผู้ที่มีคุณสมบัติบางอย่างเท่านั้น ที่จะรับรู้ถึงชั่วโมงแห่งความมืดนี้ เพราะผู้คนปกติที่เหลือจะถูกใส่อยู่ในโลงศพจนกว่าจะผ่านพ้นไป พร้อมกับมีเหล่า Shadow ออกมาทำร้ายมนุษย์ และตัวเอกที่นอกจากจะสามารถรับรู้ถึง The Dark Hour แล้ว ยังมีความสามารถพิเศษในการใช้ Evoker ในการอัญเชิญ Persona ออกมาต่อสู้ได้ จึงถูกรับสมัครเข้ามาอยู่ใน SEES หน่วยงานลับที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อต่อสู้กับเหล่า Shadows และสืบหาที่มาของ The Dark Hour ในการสำรวจหอคอยลึกลับที่เรียกว่า Tartarus สิ่งที่ Persona ยุคใหม่ๆทำได้ดีมากๆ คือความพยายามในการ balance ตารางการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ กับเป้าหมายในการสำรวจ dungeon ที่ส่วนนี้เองก็น่าจะเป็นจุดที่แฟนๆซีรีส์นี้ชื่นชอบ เช่นเดียวกับใน Reload ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมโซเชียล เช่น ใช้เวลาในหอพัก เล่นคอมพิวเตอร์เพื่อปลดล็อกอะไรใหม่ๆ หรือกิจกรรมอื่นๆ เพื่อเติม stat ต่างๆ พร้อมๆ กับนำเสนออารมณ์แบบ Slice of Life ในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอื่น ก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับเกมนี้เข้าไปอีก ซึ่งใน Reload เองก็ปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ผู้เล่นสามารถบริหารจัดการเวลาได้ง่ายขึ้น และช่วยทำให้เราพลาดสิ่งต่าง ๆ ได้น้อยลง ซึ่งฟีเจอร์ใหญ่ที่สุดก็คือการ Rewind ที่สามารถให้เราย้อนเวลากลับไปได้หลาย ๆ วันก่อนหน้า เพื่อไปแก้ไขสิ่งต่าง ๆ ได้อีกครั้ง และการทำกิจวัตรประจำวันนี้ก็ยังช่วยพัฒนาตัวละครได้ดี แม้ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นทุกแนว หรือจะชอบทุกๆ เรื่องราวเล็ก ๆ ในเกม และการพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละครบางตัว ก็ยังมีจุดที่น่าหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่คิดว่าอย่างน้อยๆ ก็น่าจะมีบางเหตุการณ์ที่ช่วยให้เราอยากจะไปต่อ และสร้างสายใยกับตัวละครนั้นๆ ให้สุดทางเท่าที่จะทำได้ ที่เวอร์ชันนี้ก็ยังมีการเปลี่ยนบทและการเล่าเรื่องอยู่บางจุด แต่โดยรวมแล้วเนื้อเรื่องใน Reload เองก็ยังคง faithful หรือว่ายึดมั่นต่อต้นฉบับอยู่ ที่ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ากับโลกของ Persona 3 ที่ทั้งดูยุ่งเหยิง ซับซ้อนไม่มีคำตอบไหนที่สมบูรณ์แบบ และยังเต็มไปด้วยธีมของความตาย ความโศกเศร้า ที่แต่ละคนจะหาวิธีก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างไร ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ตัวเกมจะถ่ายทอดแนวคิดที่ต้องใช้วิจารณญาณและความเป็นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะตอนจบที่ทรงพลังมากๆ และน่าจะเป็นหนึ่งในภาคที่ Impact ที่สุดในซีรีส์
Now's the time. Help me! Last one.
อีกหนึ่งคำถามสำคัญก็คือใน Reload จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างใน Tartarus หรือส่วนที่จะเป็นแบบ Dungeon Crawler ที่หลายๆคนเคยมองว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของ Persona 3 ที่แน่นอนว่าเวอร์ชันนี้ Tartarus ก็ได้รับการปรับปรุงและขัดเกลาอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก แม้ว่าส่วนของภาพจะเปลี่ยนไปเยอะ และ Layout กับ Look and Feel ของชั้นสูงๆ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ แต่ก็แค่ผิวเผินเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนของ Puzzle ใส่เข้ามาเหมือนกับ Persona ภาคหลังๆ ที่หลายๆคนที่ไม่ได้ชอบแนวลงดันหาของสู้มอนไปเรื่อยๆ อาจจะรู้สึกว่าธรรมดาแล้วก็ซ้ำๆไปหน่อย ส่วนที่เปลี่ยนไปมากที่สุดน่าจะเป็นระดับความยากของเกมในการต่อกรกับเหล่า Shadow ในแต่ละครั้ง หรือการตามจับ Shadow ตัวหายากๆที่ง่ายขึ้น รวมไปถึงหีบชนิดใหม่ๆ ที่ต้องใช้ currency หรือว่าค่าเงินเฉพาะที่ต้องหาจากในเกม ที่อาจจะทำให้หงุดหงิดอยู่บ้างในช่วงแรกๆ แต่ถ้ารู้วิธีหาแล้วของที่เปิดออกมาก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ การเดินทางระหว่างชั้นที่มีจำนวนมหาศาลใน Tartarus ก็ถูกทำให้สะดวกสบายขึ้น ด้วยความสามารถใหม่จากสมาชิกในทีมฟูก้าจากปกติที่เราจะสำรวจชั้นและสามารถกลับมายังทางเข้าได้แล้ว ฟูก้าจะช่วยเพิ่ม buff ต่างๆ ก่อนต่อสู้ไปจนถึงช่วยให้ศัตรูตรวจจับเราได้ยากขึ้นอีก ในส่วนของระบบ Combat ก็ได้รับการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามา จากที่เป็น Turn Based เลือกคำสั่ง และมีระบบธาตุการแพ้ทางอย่างที่แฟนๆ Persona และ Shin Megami Tensei คุ้นเคย เวอร์ชันนี้ยังเพิ่ม option ในการวางแผน และทำให้การต่อสู้สนุกเร้าใจขึ้น อย่างแรกก็คือ Mechanic Shift ที่จากปกติจะให้รางวัลกับผู้เล่นที่โจมตีถูกจุดอ่อนของศัตรู ด้วยการที่เราจะได้ turn เพิ่มอีก turn แต่ใน Reload จะสามารถให้ผู้เล่นเลือก Shift หรือว่าส่งต่อ turn นั้นไปให้กับสมาชิกคนอื่นในทีมได้ด้วยทำให้รอบนี้เราสามารถ chain การโจมตีของทั้งปาร์ตี้เข้าด้วยกันเพื่อเจาะช่องโหว่ของศัตรูแต่ละประเภทที่ต่างกันให้ครบทุกตัว เพื่อ trigger การโจมตีพิเศษที่เรียกว่า All Out Attack ที่จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับทั้งสนามรบได้เยอะมากๆ
All right. This should end it.
นอกจากนั้น Reload ยังเพิ่มอีกหนึ่ง mechanic ที่เรียกว่า Theurgy ที่จะมีแถบพลังงานที่เราสามารถบิวด้วยการทำตามข้อกำหนดเฉพาะของแต่ละตัวละครระหว่างการต่อสู้ ที่เมื่อเต็มแล้วเราสามารถปลดปล่อยการโจมตีทำลายล้างที่ Impact ทั้งแอนิเมชันการใช้ และความรุนแรง ซึ่งส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาเหล่านี้ก็ทำให้การต่อสู้แบบคลาสสิก Turn Based รวดเร็วสนุกสะใจมากขึ้น และอย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวเกมระดับความยากปกตินั้นจะง่ายกว่าต้นฉบับ แต่ใน Reload ก็ยังมี option ให้ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนระดับความยากตามความต้องการของผู้เล่นแต่ละคนได้ตลอดนอกจากช่วงเวลาต่อสู้ แต่แม้ว่ารวมๆแล้วจะง่ายกว่าเดิม แต่ก็ต้องบอกว่าแอบมีบางช่วงที่ศัตรู spike ความยากขึ้นมาอยู่เหมือนกัน สิ่งแรกที่ Reload ทำให้ผู้เล่นประทับใจก็คืองานภาพที่ทำใหม่หมด โดยให้อารมณ์แบบร่วมสมัยที่ผสมระหว่างเวอร์ชันดั้งเดิม และถ่ายทอดออกมาใหม่ได้อย่างเฉียบคม มีสไตล์ และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ และเมื่อได้เดินไปในฉากแบบ 3D ที่ทำออกมาใหม่ก็รู้สึกสุดยอดมากๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นภาคนี้ครั้งแรก แต่หากคุณเคยเล่นเวอร์ชันก่อนๆมา ก็จะยิ่งตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นฉากและโลกที่คุ้นเคย ถูกเอามาทำใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นภายในโรงเรียน หรือแลนด์มาร์คต่างๆของเมือง แอบเสียดายว่าแต่ละ location ไม่ได้ขยายขนาดจากเดิมเท่าไหร่ และอีกส่วนที่ทำได้ดีก็คือด้าน performance ไม่ว่าจะบนเครื่อง Xbox Series S หรือ ROG Ally ก็ทำได้คมชัด ลื่นไหลที่ 60 fps จะมีแค่บางจังหวะและบางฉากเท่านั้นที่ drop ลงมานิดหน่อย อีกส่วนที่ช่วยยกระดับการเสพเรื่องราวได้ดีขึ้นก็คือเสียงพากย์ที่ถูกใส่เข้ามาใหม่ ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกและความสมจริงให้กับตัวละครทุกตัว แต่ยังคงให้อารมณ์เดียวกับต้นฉบับ และเมื่อยิ่งผสมกับซาวด์แทร็กที่ arrange ใหม่ ก็ยิ่งช่วยอัดฉีดพลัง เพิ่มให้กับบทเพลงดั้งเดิมได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะสำรวจหรือต่อสู้
The shadows are getting stronger. We need to destroy the Dark Hour itself.
การได้กลับมาเยือน jrpg ระดับคลาสสิกในตำนานอีกครั้ง ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ที่สำคัญก็คือแม้จะมีการปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะงานภาพและเสียงที่ดูร่วมสมัย gameplay ที่ปรับให้กระชับและสนุกสะใจขึ้น รวมไปถึง Quality of Life หลาย ๆ อย่างที่ใส่เข้ามาก็ทำให้ผู้เล่นสมัยใหม่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม แต่ทีมงานก็ยังให้ความเคารพต้นฉบับอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ยังคงมืดมน และอารมณ์ของเกมที่มีกลิ่นของความโศกเศร้า จะแอบมีเสียดายที่ loop การลง dungeon ไม่ได้ปรับปรุงให้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วก็น่าจะทำให้ Reload กลายเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยม ให้ขึ้นหิ้งไปรวมกับเวอร์ชันอื่นๆ ที่มีมากมายของ Persona ภาค 3 นี้ และให้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่ม ที่แฟนๆ jrpg โดยเฉพาะจากค่าย Atlus ไม่ควรพลาด
Destroyed the entire world?
Nothing's gonna end.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Persona 3 Reload พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ